จากข่าวที่เราทราบกันดีนะครับว่ากัมพูชาได้มีการอนุญาตให้สาธารณรัฐประชาชนจีน ปรับปรุงท่าเรือเรียมในเมืองสีหนุวิลให้ทันสมัย และถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชาได้มีการออกมากล่าวอ้างว่าสิ่งนี้คือการพัฒนากองทัพเรือของกัมพูชา และนอกจากนี้ยังเกิดวาทกรรมของนายฮุนเซนที่ว่าฐานทัพเรือแห่งนี้ไม่ใช่ฐานทัพจีน แต่ว่าเป็นฐานทัพต่างชาติสำหรับกองกำลังจีน ซึ่งจากกรณีดังกล่าว นักวิเคราะห์หลายท่านก็ได้มีการมองว่าคำพูดของนายฮุนเซนในครั้งนี้เป็นเพียงแค่คำแก้ตัวเท่านั้น เพราะว่าที่ผ่านมานะครับนายฮุนเซนซึ่งปกครองกัมพูชามาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาเป็นเวลาเกือบ 40 ปี จนอาจจะเรียกได้ว่าฮุนเซนคือกฎหมายของกัมพูชา โดยนายฮุนเซนได้มีการขอความช่วยเหลือจากจีน ทั้งในเรื่องของเงินทุนและการลงทุนจากนักลงทุนจีนเป็นจำนวนมหาศาล ตลอดระยะเวลาทศวรรษหลังที่ผ่านมา จนได้มีผู้คาดการณ์หลายท่านนะครับ ได้มีการประเมินว่ากัมพูชาแทบจะหมดความสามารถในการใช้หนี้ให้กับจีน ซึ่งเพิ่มพูนมากขึ้นในแต่ละวัน และนอกจากนี้นะครับ ฐานทัพจีนแห่งนี้ยังได้สร้างความกังวลใจให้กับหลายๆฝ่าย และรวมถึงชาวกัมพูชาด้วยว่า ถ้าเกิดสงครามขึ้นในทะเลจีนใต้จากกรณีจีนและไต้หวัน สิ่งนี้อาจจะนำสงครามมาสู่กัมพูชาได้ ซึ่งความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นหลังจากที่สำนักข่าว Radio Free Asia หรือว่าสำนักข่าว RFA ได้มีการรายงานข่าวฐานทัพของจีนที่เมืองสีหนุวิลล์ และนอกจากนี้นะครับยังได้มีการพูดถึงฐานทัพเรือจีนที่สร้างขึ้นบนเกาะเทียมในทะเลจีนใต้ และนอกจากนี้ทาง Radio Free Asia ยังได้มีการตั้งคำถามว่าท่าเรือเรียมที่เมืองสีหนุวิลล์นี้จะเป็นฐานทัพจีนแห่งที่2ของโลกได้หรือไม่ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาที่พวกเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งก็ต้องบอกว่าความคิดเห็นเหล่านี้นะครับไม่สามารถพบเห็นได้บ่อยครั้งนักในสื่อของประเทศกัมพูชาเอง ซึ่งความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาก็มีฝั่งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการสร้างฐานทัพจีนในครั้งนี้นะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันไม่ได้ต่อต้านการพัฒนากองทัพให้ทันสมัย แต่ในเรื่องของฐานทัพจีน ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ นั่นเป็นเพราะว่ารัฐธรรมนูญของเราได้ห้ามไว้ ยกเว้นแต่รัฐบาลกัมพูชาจะยกเลิกหรือว่าแก้ไขมัน ไม่อย่างนั้นแล้วรัฐบาลจะได้ชื่อว่าเป็นคนทรยศและนำสงครามมาสู่ประเทศตัวเอง ในอดีตกองทัพเวียดนามเหนือโจมตีกองทัพเวียดนามใต้ และทำให้เกิดเขมรแดงในกัมพูชา มาทำให้เส้นเขตแดนของกัมพูชานั้นมีปัญหา หากเหตุการณ์อะไรแบบนี้ยังคงดำเนินต่อไป ฉันคิดว่าประเทศของเราจะกลับมาเป็นทุ่งสังหารอีกครั้ง จากการรบกันระหว่างผู้คนในทำเนียบขาวกับคอมมิวนิสต์จีน และถ้าหากกัมพูชาต้องการพัฒนากองทัพให้ทันสมัย ได้โปรดพิจารณาในประเด็นนี้ด้วย โดยชาวกัมพูชาท่านนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับว่า การพัฒนากองทัพให้ทันสมัยควรเกิดขึ้นจากความเต็มใจ ไม่มีการบังคับหรือว่าต้องการผลประโยชน์ใดๆ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านต่อไป โดยท่านนี้ครับแสดงความคิดเห็นว่า ฉันไม่ได้ต่อต้านการพัฒนากัมพูชา แต่ท่าเรือนี้มันทำให้ประเทศเพื่อนบ้านไม่พอใจ และไม่ไว้ใจกัมพูชา และถ้าจีนใช้ฐานทัพนี้ทำสงครามกับประเทศไหนก็ตามในอาเซียน กัมพูชาจะกลายเป็นสนามรบในทันที ผมไม่ได้เชียร์รัสเซียหรือว่าจีนนะ แต่ว่ามหาอำนาจทั้งสองประเทศนี้จะดึงกัมพูชาเข้าสู่กองไฟอีกครั้ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าความทันสมัยนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขมรจริงๆ ผมจะรอดู 5 ปีมันไม่นานเกินรอ ความคิดเห็นต่อไป ถ้าอเมริกาไม่อยากให้จีนเข้ามาในกัมพูชา อเมริกาควรจะแนะนำนักลงทุนให้มาลงทุนในกัมพูชา เพราะชาวกัมพูชาชอบนักลงทุนอยู่แล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยชาวกัมพูชาท่านนี้ได้มีการเข้ามาตำหนิสำนักข่าว RFA นะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า ขอชื่นชมความพยายามของ RFA ที่ต้องการนำกัมพูชากลับเข้าสู่ไฟสงครามอีกครั้ง และกระตุ้นให้อเมริกาเข้ามาทำลายกัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ถ้าจีนจะช่วยเอาเกาะของเราคืนมา ก็คงจะดี เกาะในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงเกาะฟูกวกของเวียดนาม แล้วก็เกาะกูดของไทยนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้ก็เป็นชาวกัมพูชาอีกท่านที่ได้เข้ามาตำหนิสำนักข่าว RFA ได้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าจะบอกว่าฐานทัพจีนแห่งนี้เป็นความลับ แล้วทำไมผู้คนถึงรู้เรื่องนี้กันล่ะ ฐานทัพแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นบนแผ่นดินกัมพูชา มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะหลบหลบซ่อนๆ ทั้งหมดมันเป็นสิทธิ์ของกัมพูชา กัมพูชามีสิทธิ์ที่จะพัฒนากองทัพและป้องกันตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องร้องขออนุญาตจากผู้ใดทั้งนั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ถ้าเราไม่ทำอะไรแบบนี้ แล้วเราจะลุกขึ้นจากประเทศที่อยู่ใต้คนอื่นตลอดเวลาได้อย่างไร ประเทศไทยก็ดูถูกเรา และเวียดนามก็ยังอยากได้ที่ดินของเราอีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเขมรและอเมริกาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พวกเราเห็นแล้วในช่วงปี 1970 ถึงปี 1975 พวกเขาทิ้งเราไปโดยไม่บอกกล่าว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป สิ่งนี้มันอยู่ในดินแดนเขมรและอยู่ในการควบคุมของรัฐบาล ทำไมต้องห่วงความรู้สึกของพวกอเมริกันด้วย พวกเขาไม่ใช่คนเขมรสักหน่อย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้เข้ามาพูดถึงประเทศจีนนะครับ โดยเขาบอกว่า ผมอยากให้จีนนำดินแดนของกัมพูชากลับมาให้เรา ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาสองท่านได้เข้าไปตอบกลับ โดยท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเราไม่เข้มแข็งก็ไม่มีใครช่วยพวกเราได้ ชาวกัมพูชาอีกท่านที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ เขาบอกว่า อยากให้คนอื่นมาช่วย แล้วเรามีอะไรให้พวกเขาหรือเปล่าล่ะ จีนกำลังฉีกเราออกเป็นชิ้นๆ เรายังไม่รู้ตัวกันอีกหรือ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยความคิดเห็นนี้เป็นพระชาวกัมพูชานะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า จริงๆแล้วอเมริกาไม่ได้สนใจฐานทัพจีนในกัมพูชาหรอก กองกำลังจีนนั้นมีเป็นล้านและมีพลังอำนาจ อย่างที่ใครๆก็รู้เกี่ยวกับพลังอำนาจทางด้านการทหารของจีน แต่ว่าสิ่งนี้กลับทำให้เพื่อนบ้านกังวล เพื่อนบ้านที่คอยเผาเขมรมาทุกยุคทุกสมัย ถ้าลองกลับไปดูในประวัติศาสตร์ โจรคนเดิมก็จะเผาอาณาจักรเขมรอีกครั้งในเร็วๆนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าหลวงพี่ท่านนี้เขากล่าวถึงประเทศอะไร เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า ข่าวนี้เป็นข่าวที่จ้องทำลายความก้าวหน้าของกัมพูชา พวกคุณจ้องที่จะทำลายกัมพูชาใช่หรือไม่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ผมเป็นคนเขมร และผมก็จะพูดอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศของผม ตอนนี้เขมรนั้นมาแรงมาก ประเทศเพื่อนบ้านถึงได้อิจฉาเรา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า เขมรจะก้าวหน้ากับเขาบ้าง มันผิดมากใช่ไหม ความคิดเห็นต่อไป ขอพูดให้ฟังสั้นๆนะ นี่คือดินแดนของเขมร เขมรจะมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อไป ผมอยากให้จีนทำให้กองทัพเขมรแข็งแกร่งเหมือนกับพวกเขา ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้พื้นที่แถวๆฐานทัพเรือเรียมถูกปิดไปแล้ว พวกเขาป้องกันไม่ให้ใครเข้าไป ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณจะปล่อยให้เขมรอยู่อย่างเดียวดายอย่างนั้นหรือ พวกคุณรู้ไหมตอนนี้อาวุธของเพื่อนบ้านเขาไปถึงไหนกันแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ในกรณีนี้ผมขอสนับสนุนการปรับปรุงกองทัพกัมพูชาให้ทันสมัย ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ประเทศเพื่อนบ้านคงไม่อยากเห็นกัมพูชาเจริญ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวกัมพูชาท่านนี้พาดพิงประเทศไทยเล็กน้อยนะครับโดยเขาบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดี เวียดนามและไทยคงจะไม่กล้าหือกับกัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า กัมพูชาเป็นประเทศประชาธิปไตย แต่พวกเรานั้นคบหาแต่ประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งเวียดนามและจีน เรายังจำประวัติศาสตร์กันไม่ได้หรอ การที่เป็นมิตรกับจีนนั้นไม่ใช่แค่อเมริกาเท่านั้นที่จะไม่ชอบ แต่ยังรวมถึงประเทศอื่นๆในอาเซียนที่ไม่ถูกกับจีน อย่างเช่นฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และรวมถึงญี่ปุ่นด้วย และนอกจากนี้ยังทำให้ประเทศไทยไม่ไว้วางใจเขมรอีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้ก็เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า เขมรคงไม่รอดแน่ๆ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป ความคิดเห็นต่อไปครับ ฐานทัพจีนในเขมรแห่งนี้ พวกคุณคิดว่ามันจะไม่มีอะไรต้องจ่ายอย่างนั้นหรือ พวกคุณยังรู้จักจีนน้อยเกินไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป สงสัยจัง ทำไมนักวิเคราะห์ถึงได้กลัวกองทัพเรือของเขมร ตอนนี้กองทัพเรือของเขมรแข็งแกร่งกว่ากองทัพเรือไทย และกองทัพเรือของเวียดนามแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ การพัฒนาฐานทัพเรือนี้เป็นประโยชน์ต่อกัมพูชา พวกพรรคฝ่ายค้านต่างหากที่ไร้ประโยชน์ ความคิดเห็นต่อไป อยู่กับจีนเราแทบไม่ได้อะไรเลย ลองดูลาวเป็นตัวอย่างก็ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันเป็นแผนของเวียดนามและจีนที่ต้องการนำกัมพูชามาเป็นแนวหน้าในการต่อต้านอเมริกา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ทำไมพวกคุณไม่ลองมองไปที่เพื่อนบ้านอย่างไทยแล้วก็เวียดนามดูบ้าง พวกเขาสร้างรายได้และกำไรจากท่าเรือน้ำลึกของพวกเขาทุกวัน และทำไมเราถึงจะมีท่าเรือน้ำลึกเป็นของตัวเองบ้างไม่ได้ ถ้าเราอ่อนแอก็อย่าหวังที่จะให้ใครมาช่วยเรา มีแต่เราเท่านั้นที่จะสามารถปกป้องตัวเองจากประเทศเพื่อนบ้านได้ ความคิดเห็นต่อไป ฮุนเซนเป็นผู้นำที่ไม่พูดความจริง ตอนนี้กัมพูชาตกอยู่ในมือจีนแล้ว ในอนาคตกัมพูชาจะถูกทำลาย เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า กัมพูชากำลังดำเนินการพัฒนากองทัพให้ทันสมัย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของเรา แต่น่าแปลกใจที่สหรัฐอเมริกากลับมาโจมตีสิ่งนี้ และมันก็หลายครั้งแล้วด้วย และนอกจากนี้พวกเขาก็พูดแบบไม่มีหลักฐานใดๆ แม้แต่สหรัฐอเมริกาที่มีดาวเทียมที่ทันสมัยที่สุดในโลก ก็ยังไม่มีหลักฐานภาพถ่าย พวกเขาแค่ต้องการโจมตีกัมพูชาเพื่อความได้เปรียบทางภูมิรัฐศาสตร์ของพวกเขาเท่านั้น โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ระวังสงครามจีนและอเมริกา ถ้ามันเกิดขึ้น อเมริกาจะมาทิ้งระเบิดที่นี่ มันเหมือนที่อเมริกาทำกับเวียดนามในสงครามเวียดนาม ผมขอบอกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เราเตือนคุณแล้ว ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชา ที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นและมุมมอง ต่อฐานทัพเรือของจีนในเมืองสีหนุวิลล์นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ